กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยผู้มีความหวังทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนายเชนจะมาอัปเดตความเคลื่อนไหวยอดโอนและวันการโอนเงินสำหรับสถานะต่างๆที่ยังไม่ได้รับเงินกันนะครับ ซึ่งในวันที่ หก พฤษภาคมนะครับ ทางธนาคารกรุงไทยได้โอนเงินให้กับผู้ที่มีบัญชีนะครับและผ่านสิทธิ์เนี่ยถึง สองแสนสองหมื่น คน และในวันที่ เจ็ด นะครับ ทุกธนาคารจะทำการโอนให้ได้ถึงวันละ หนึ่ง ล้านสิทธิ์ขึ้นไป เพราะจะต้องครบ สิบเอ็ด ล้านคนในสัปดาห์นี้ให้ได้อย่างที่รัฐพูดมาก่อนหน้านี้นั่นเองครับ ก็ขอให้ทำให้ได้นะครับ เพราะคนเดือดร้อนเนี่ยรออยู่นะครับ และสถานะนะครับที่จะได้รับการโอนเงินจะเป็นสถานะ หนึ่ง ท่านได้สิทธิ์ระบบจะโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุดนะครับ สอง สถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะไม่สามารถยกเลิกได้เป็นหลักนะครับ ส่วนในสถานะอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ถ้าสถานะเปลี่ยนแล้วนะครับ หรือท่านได้ใส่ข้อมูลเพิ่มเติมเรียบร้อยแล้ว และถูกต้องท่านจะรอเพียงรอบโอนเงินในวันที่ แปด นี้ได้เลยครับ สำหรับสถานะที่ท่านได้แก้ไขข้อมูลหรือขอทบทวนสิทธิ์แล้วทุกอย่างถูกต้องครบถ้วน จะมีรายละเอียดวันโอนรอบโอนดังนี้นะครับ ทั้งนี้สิทธิ์นะครับการรับเงินมาตรการเยียวยาเดือนละ ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน เมษายนถึงมิถุนายน จะมีรอบการรับเงินดังนี้ เดือนเมษายน เริ่มโอนเงินนะครับ ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายน เป็นต้นไป ไม่เกินวันที่ ยี่สิบ เมษายน นับจากวันที่ได้รับสิทธิ์ตามลำดับผู้ที่เข้าลงทะเบียนนะครับ โดยผู้ที่เปลี่ยนบัญชีหรือหมายเลขพร้อมเพย์จะได้รับเงินโอนเดือนเมษาดังนี้รอบการโอนเงินสำหรับผู้เปลี่ยนบัญชีหรือหมายเลขพร้อมเพย์รอบที่สอง โอนเงินวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน รอบการโอนเงินสำหรับผู้เปลี่ยนบัญชีหรือหมายเลขพร้อมเพย์รอบที่สาม โอนเงินวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน และสำหรับวันโอนในรอบเดือนต่างๆ จะโอนให้ครบในวันไหนบ้าง มีรายละเอียดดังนี้นะครับ หนึ่ง เดือนพฤษภาคมจะโอนภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนนะครับ สอง เดือนมิถุนายนจะโอนภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนนะครับ และทุกคนนะครับที่ไม่ได้รับเงินเดือนไหนจะได้รับควบของเดือนที่ไม่ได้รับไปด้วยนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับรายละเอียดวันและรอบโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ สุดท้ายนี้ใครที่ไม่เข้าใจนะครับหรือมีคำถามนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่ง จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ